สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ รวมถึงทั้งสื่อมวลชนด้วยนะครับ กระผมเจกิติโชคศรีกาแก้วนะครับ วิศวกรจาก Cement and Construction Solution Business เอส ซี จี นะครับ ก็ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ในช่วงการเสวนานะครับ การพัฒนารูปแบบวัสดุการฟื้นฟูปะการังนะครับ จากที่ทุกท่านนะครับได้รับชมวิดีทัศน์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะได้เห็นถึงสถานการณ์นะครับใน ปัจจุบันว่าปะการังของเราเนี่ยก็มีการเสื่อมโทรมนะครับ ทั้งผลกระทบจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ รวมไปถึงจากมนุษย์ของพวกเรากันเองด้วยนะครับ จึงเป็นที่มานะครับของวันนี้นะครับที่มีการร่วมมือทางด้านนวัตกรรมนะครับ ทางด้าน ทรี ดี Cement Printing Technology นะครับ ซึ่งจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการช่วยอนุรักษ์นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลนะครับ พร้อมกันนี้นะครับก็ได้มีการศึกษาและก็ดำเนินการที่ผ่านมา ซึ่งเดี๋ยววันนี้ทุกท่านก็จะ ได้รับชมรับฟังนะครับว่า เอส ซี จี และองค์กรพันธมิตรที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการทำอะไรกันไปบ้างนะครับ และในลำดับถัดไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมใคร่ขอเรียนเชิญนะครับ คุณอุกฤษ สัตภูมินทร์ครับ ผู้อำนวยการกองอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ท่านรองศาสตราจารย์ สัตวแพทย์หญิงดรนันทริกาชันซื่อครับ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ และคุณชนะภูมี Vice President Cement and Construction Solution Business จาก เอส ซี จี ครับ ขอเรียนเชิญครับ ครับก็ ขออนุญาตสวัสดีนะครับ ทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ ครับ เนื่องในวันนี้นะครับ เราเป็นการเสวนานะครับแบบรีแลกซ์นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ สอบถามเริ่มจากนะครับ คุณอุกฤษก่อนเลยละกันนะครับ ในฐานะจากทางภาครัฐบาลนะครับ ที่มีส่วนสำคัญนะครับ ต่อแผนยุทธศาสตร์ของประเทศนะครับ อยากสอบถามก็คือการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลของไทยเนี่ยมีทิศทางอย่างไรบ้าง แล้วก็มีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้อย่างไรบ้างครับ เรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับก็ ก่อนอื่นก็ยินดีนะครับที่ได้มาพูดคุยวันนี้นะครับก็อยากจะให้เห็นว่า ในมุมมองหรือว่ายุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ยเรากำลังพูดถึงการพัฒนาสู่ความยั่งยืนนะครับ ในในหมวกของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับตัวฐานทรัพยากรนะครับฐานทรัพยากรต้อง มีความยั่งยืนนั่นหมายถึงว่าตัวฐานทรัพยากรเนี่ยจะถูกใช้นะเพื่อสร้างเศรษฐกิจสังคมที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฐานทรัพยากรเนี่ยของเราเสียหายปุ๊บเนี่ย รับรอง ชีวิตความเป็นอยู่รายได้ความเป็นอยู่ของประชาชนก็จะเสียไปเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่กระทรวงนะให้ให้ความสำคัญ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การฟื้นฟูทรัพยากรนะครับ ก็จะเป็นนโยบายหลักนะที่ทางทางกระทรวงและทางกรมทรัพยากรทะเลชายฝั่งเนี่ยให้ความสำคัญนะเราก็มีการดำเนินงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟื้นฟูตัวทรัพยากรแนวปะการังนะฮะซึ่งเวลาเราพูดถึงการฟื้นฟูเนี่ยก็จะมีทั้งทั้งทั้ง อาจจะเรียกว่าเป็น active restoration หรือว่า passive ก็แล้วแต่เนี่ยมันก็พูดถึงตั้งแต่มาตรการที่เหมาะสมในการใช้ในการที่จะลดปัญหา ตัวอย่างของแนวปะการังเทียมเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่เราใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะฟื้นฟูตัว พื้นที่แหล่งทรัพยากรเนี่ยที่มีความเสื่อมโทรมนะครับ เพราะฉะนั้น สมัยเดิมเนี่ยเรากำลังพูดถึงว่าเราพูดถึงว่าปะการังเทียมเนี่ยนะฮะก็จะเป็นโครงสร้างซีเมนต์นะที่มีการโมง่ายๆนะฮะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมั่ง structure ง่ายๆที่ที่วิศวกรรม พื้นฐานเนี่ยใช้ในการหล่อและสร้างขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นตัวมันเองก็จะมีข้อข้อ ใช้ประโยชน์ได้ ทีนี้ในในมุมมองของการฟื้นฟูเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่จะจะเล่าให้ฟังว่า นี่คือรูปแบบของนวัตกรรมนะในเชิงของโครงสร้างนะทำไมต้องทำโครงสร้างให้มันมีความสลับซับซ้อนอันนี้ก็ต้องเชื่อมโยงกับหลักทางวิชาการ การสร้างแหล่งปะการังเทียมเนี่ยนะฮะ พื้นผิวนะหรือว่า surface complexity เนี่ยจะมีความสำคัญกับสิ่งที่จะเข้ามาอยู่อาศัยนะฮะ เราสร้างเหมือนกับเป็นสร้างบ้านเทียมให้สิ่งมีชีวิตนะเพราะฉะนั้นในในตัวแนวปะการังเองหรือว่าพื้นที่ที่ใกล้เคียงเนี่ยสิ่งที่ที่ที่จะมาอาศัยอยู่อ่ะต้องอาศัยตั้งแต่พื้นผิวนะหรือว่าโครงสร้างที่เราไปจัดวางแล้วให้มันมีความซับซ้อนก็จะเป็นแหล่งที่อยู่นะไม่ทราบว่ามีตัวสไลด์ที่ที่เป็นสัตว์น้ำเนี่ยก็จะเห็นว่า เนี่ยคือเอ่อมันตอบโจทย์ในในเชิงของเอ่อองค์ความรู้ทางทางวิชาการนะแล้วก็ใช้ตัวเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเสริมนะทำให้สิ่งที่เราสร้างขึ้นไปเนี่ยมันมีความซับซ้อนนะแล้วก็เอื้อกับการที่สิ่งมีชีวิตจะมีมาอยู่อาศัยได้นะวันนี้ที่เราที่ทางทางโครงการทำไปแล้วสามพื้นที่เนี่ยก็จะพบว่าก็จะเริ่มทิ้งไปสามเดือนนะฮะก็จะมีสัตว์น้ำเข้าเริ่มเข้ามาอยู่นะมีปลานะฮะบนพื้นผิวก็จะมีตั้งแต่สาหร่ายก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็สิ่งมีชีวิตที่เข้ามาอยู่ก็จะพัฒนามากขึ้นนะแต่ตัวอย่างจะเห็นว่าอย่างปลาตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนั่นคือเป็นปลาที่เขากินสาหร่ายบนพื้นผิวเป็นอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นมันเริ่มจากจากโครงสร้างระบบนิเวศที่เริ่มพัฒนาขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะ ทำไมต้องมีซอกมีโพรงนะก็คือเป็น structure อันหนึ่งที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตที่ใช้ต้องการ condition ในการอยู่อาศัยที่แตกต่างกันเนี่ยเข้ามาอยู่ สัตว์น้ำบางชนิดเนี่ยต้องการเขาเรียกว่าไม่ชอบแสงนะอยู่ในบริเวณที่เป็น shaded area เนี่ยก็จะไปอยู่ในในในซอกในโพรงนะครับ ส่วนพื้นผิวเปิดก็จะที่ซับซ้อนเนี่ยก็จะเอื้อให้พวกปะการังเริ่มมาลงเกาะมีสัตว์น้ำเข้ามาอยู่ปะการังอันนี้รับรองว่าต่อไปอีกประมาณสักห้าปีเนี่ย โครงสร้างตัวนี้ก็จะเริ่มมีปะการังเข้ามาแล้วก็จะเป็นเขาเรียกเป็นสังคมของสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับแนวปะการังนะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือว่าการที่เราดีไซน์แบบนี้มันอาจจะมีเอื้อประโยชน์ ในรูปแบบอื่นเช่นสมมุติว่าสามารถใช้พื้นที่แบบนี้ในการที่จะเป็นแหล่งดำน้ำเพิ่มเติมเข้าไปได้เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่มันแปลกหูแปลกตาเนี่ยอาจจะดูว่าเอ้ยเนี่ย สร้างความสนใจในการท่องเที่ยวดำน้ำได้การท่องเที่ยวดำน้ำ แทนที่จะใช้จากแหล่งปะการังธรรมชาติแต่ว่าเรา remove คนเนี่ยมาสู่แหล่งที่เราสร้างเป็นแหล่งเทียมขึ้นมาเนี่ยก็ถือทำให้ลดผลกระทบจากคนที่จะอยู่ในแหล่งธรรมชาติอันนี้มันก็คือเป็นรูปแบบหนึ่งของการที่เราจะ ฟื้นฟูหรือว่าพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวดำน้ำได้อีกมิติหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็น น่าจะตอบคำถามตรง หัวข้อนะครับ <laughs> ก็จะสั้นๆแค่นี้ฮะเขาให้เวลาผมแค่ห้านาทีปกติจะพูดประมาณหนึ่งชั่วโมง <laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณอุกฤษ สัตภูมินทร์นะครับผู้อำนวยการกองอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ในลำดับถัดไปนะครับก็ขออนุญาตนะครับเรียนสอบถามท่านรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรนันทริกาชันซื่อนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์โรควิจัยสัตว์น้ำนะครับคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับว่าในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับมีความคิดเห็นต่อแนวทางในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลอย่างไรนะครับและก็ จากการที่ได้มีการร่วมมือกับองค์กรพันธมิตรนะครับทำตัววัสดุลงเกาะตัวอ่อนปะการังนะครับด้วยตัว ทรี ดี Cement Printing Technology เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะทาง เอส ซี จี นะคะแล้วก็ทางทช ที่ทำให้ฝันเป็นจริงนะคะเพราะว่าในส่วนของศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำนะคะคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาเนี่ยแนวคิดของเราเนี่ยนะคะก็คือว่า เวลาไปดำน้ำเนี่ยค่ะรู้สึกว่า เวลาไปเห็นปะการังเทียมอย่างที่ท่านผอกฤษว่าเนี่ยนะคะเป็นรูปร่างที่ไม่ได้เข้ากับธรรมชาติเนี่ยก็รู้สึกว่าอึดอัดเหลือเกินมีความรู้สึกว่าเหมือนขอโทษนะเหมือนห้องแถวสร้างไม่เสร็จนะคะไปอยู่ใต้ทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยคิดว่า มีวิธีการไหน
ของแพงครับ
ที่
ห้ามพาดพิง
แรงจริงๆค่ะ <laughs> ก็มีวิธีการไหนไหมที่จะทำให้การเสริมสร้างแนวปะการังที่เสียหายไปอย่างที่ได้ทราบกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นโดยที่คนเนี่ยไม่รู้สึกหรอกว่านี่คือสิ่งแปลกปลอมเราก็เลยใช้ความรู้ที่ ธรรมชาติเนี่ยได้สร้างเอาไว้แล้วนะคะมาเป็นแนวคิดว่าเราจะทำปะการังอย่างไรนะคะที่มาแล้วมีรูปร่างที่คนมาเห็นแล้วไม่รู้เลยว่าเป็นของเทียมนะคะหรือว่าสังเกตน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมาเที่ยวทะเลค่ะเขาก็คงอยากจะดูปะการังไม่ได้อยากดูรถถังไม่ได้อยากดู มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยสำหรับคือคนที่อยากดูก็ให้เขาไปดูตรงที่เขาทำพิพิธภัณฑ์ใต้ทะเลนะคะแต่ถ้าคนอยากดูธรรมชาติเนี่ยก็จะสร้างปะการังเทียมโดยที่โชคดีเหลือเกินที่ เอส ซี จี มีเทคโนโลยี ทรี ดี Printing นะคะแล้วก็เทคโนโลยีการหล่อทุกอย่างเลยค่ะที่สามารถจะทำให้ปะการัง ที่เราทำขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะมีความคล้ายคลึงกับธรรมชาติมากนี่หลักในการที่เราสร้างนวัตปะการังนะคะตั้งชื่อไว้ภาษาอังกฤษใช้ชื่อว่า InnovaReef เนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าเราได้ใช้แผ่นปะการังที่ที่เหมือนกับปะการังธรรมชาติเพราะเราสังเกตนะคะว่าธรรมชาติเนี่ยมีเหตุผลเสมอนะคะก็จะเห็นได้ว่าแผ่นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะจะทำให้เวลาน้ำผ่านนะคะมันเกิดที่เรียกว่า turbulence หรือการที่น้ำมันจะหมุนเวียนเป็นเล็กๆๆๆเป็น micro turbulence เนี่ยค่ะทำให้ตัวอ่อนของปะการังเนี่ยมันไม่พุ่งเลยฟิวหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่มันจะกลับมาวนอยู่บริเวณนั้นมากขึ้นดังนั้นเนี่ยเวลาที่นานขึ้นทำให้เขามีเวลาลงเกาะนะคะ ก็ใช้วิธีที่สังเกตว่าเอ๊ะแล้วจะทำไงให้ปะการังเนี่ยมันโตต่อได้นะคะก็เลยไปนำสารพวก ไดแคลเซียมฟอสเฟตซึ่งเป็นอาหารของปะการังที่ใช้อยู่นะคะนำมาด้วยต้องขอบคุณ เอส ซี จี เช่นกันนะคะทำให้เราสามารถจะเคลือบสารตัวนี้เอาไว้ด้านบนผิวของปะการังตัวใหม่ได้ดังนั้นเนี่ยเมื่อตัวอ่อนมาเกาะปั๊บมีอาหารกินปุ๊บเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะรอดมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นชุดแรกที่เราทำเนี่ยเป็นการตอบคำถามของการที่จะต้อง ขนย้ายด้วยราคาแพงนะคะก็ทำเป็นแบบเลโก้เลยค่ะก็ออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็มาต่อประกอบกันเนี่ยค่ะแม้กระทั่ง snorkel เนี่ยก็ยังสามารถจะขนย้ายได้อย่างง่ายดายและเมื่อประกอบกันไปแล้วเนี่ยแล้วก็จะมีฟังก์ชันที่เกิดขึ้นก็คือว่านอกจากเป็นปะการังเทียมที่เป็นสิ่งเกาะติดของตัวอ่อนปะการังแล้วนะคะก็ยังใช้เป็นฐานในการปลูกปะการังใหม่นะคะแต่แทนที่ต้องใช้ซีเมนต์เป็นแผ่นหรือว่าไปสร้างอันอื่นเนี่ยก็ก็จะมีตัวเสียบฐานที่จะไว้ปลูกปะการัง คราวนี้ก็จะทำให้เป็น shortcut นะคะก็จะเร็วขึ้นในการที่ปะการังใหม่จะโตขึ้นไปนะคะ สังเกตได้ว่าเราเราไปทำสองที่นะคะที่หนึ่งก็คือมีความสมบูรณ์พอสมควรนะคะก็ปลาก็จะมาอยู่แต่บริเวณที่เกาะขามที่เราไปทำนะคะมันเป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ยนะคะมันเหมือนปลาหิวที่อยากมีบ้านนะคะวางปุ๊บนี่ปลามาปั๊บเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการทดสอบนะคะว่าทำยังไงให้กระแสน้ำเนี่ย มีน้ำวนเยอะที่สุดที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่ได้เพราะเนี่ยองค์ประกอบเหล่านี้ค่ะก็ทำให้นวัตปะการังที่ทำขึ้นมาเนี่ย มันสามารถที่จะตอบโจทย์ที่ผอ.กุพูดถึงได้นะคะก็คือเป็นโจทย์ของการที่สร้างปะการังใหม่ แล้วก็ให้คนที่ทำลายปะการังโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามเนี่ยค่ะมาเที่ยวที่นี่แทนลดภาระของปะการังธรรมชาติ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการทำเป็น Smart Station นะคะเพราะว่าปะการังเนี่ยเนื่องจากมันเป็นที่ต่อค่ะก็จะมีที่ที่จะใส่วัสดุ เช่นเครื่องวัดแสงนะคะหรือว่าเครื่องวัด น้ำต่างๆ คุณภาพน้ำเนี่ยเพื่อจะใช้ปกป้องปะการังจริงที่ยังคงเหลืออยู่ในบริเวณนั้น เพราะฉะนั้นเมื่ออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปปะการังจะฟอกขาวหรือไม่เนี่ยอุปกรณ์ที่มาติดตรงนี้ค่ะจะสามารถจะป้องกันปะการังธรรมชาติได้ด้วย แต่ว่าเราก็ พยายามที่สุดนะคะที่จะใช้วิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาสร้างเป็นประติมากรรมที่จะให้ชีวิตเนี่ยยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยโครงสร้างที่เบานะคะแล้วก็ ลู่น้ำว่างั้นนะคะแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็ทำให้ปะการังตัวนี้เนี่ยไม่จม ไม่จมแล้วก็ไม่มีการสะสมของตะกอนนะคะตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทำไปแล้วเนี่ยหลังจากทำไปหนึ่งเดือนนะคะก็เริ่มมีพวกไดอะตอมพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นองค์ปะการังตัวอ่อนเนี่ยเข้ามาเกาะแล้วมีปลาเข้ามาเยอะมากเพราะเราไม่ได้หลอกเฉพาะคนเนี่ยเราหลอกปลาด้วยนะคะก็มีมีปลาที่เข้ามาอยู่แล้วก็มี community เกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วมากค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความกรุณาจากทั้งทช.แล้วก็ เอส ซี จี ต่อไปนะคะก็คงจะพัฒนาให้ แนวคิดที่ใช้เทคโนโลยีนะคะแล้วก็ใช้ หลักการของการอนุรักษ์เนี่ยมาช่วยกันพัฒนาต่อไปค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรนันทริกาชันซื่อนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำนะครับ ก็ได้มาแชร์ นวัตปะการังนะครับ ให้พวกเราได้รับฟังกันนะครับ แล้วก็สำหรับคำถามสุดท้ายนะครับ ผมขออนุญาตสอบถามนะครับ คุณชนะภูมีนะครับ Vice President Cement and Construction Solution จาก เอส ซี จี นะครับว่าในมุมของ เอส ซี จี นะครับที่เป็นองค์กรที่ดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับในความร่วมมือกับองค์กรพันธมิตรในครั้งนี้นะครับ รวมไปถึงในอนาคตเนี่ยทาง เอส ซี จี มีแนวทางในการขยายผล และก็ transform ธุรกิจให้มีส่วนร่วมกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรครับ ขอเรียนเชิญครับ
ฮะ จริงๆฟังพี่หมอนิ่งหลายรอบแล้วฟังทีไรก็อยากยกเวลาให้ทุกที เพราะว่าฟังแล้ว <laughs> คือคือสนุกด้วยแล้วก็มีองค์ความรู้ที่ที่เราต่อยอดได้เสมอนะครับ ตัว ทรี ดี Printing เนี่ยเรามีเทคโนโลยีนี้ประมาณประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด ปีแล้ว แล้วก็พิมพ์ในหลาย ๆ ตัวนะฮะ ปะการังก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพิมพ์ออกมานะครับ แต่ว่าสิ่งที่พอเราร่วมมือกับทางจุฬานะฮะกับพี่หมอหนิงแล้วก็ทางทชเนี่ยเราพบว่าองค์ความรู้ลึกๆที่ผสมผสานกัน จะสามารถทำให้ วัตถุประสงค์ในการ ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็ให้มีประชาชนมามีส่วนร่วมเนี่ยมันบรรลุได้ได้แบบยั่งยืนนะครับส่วนตัวผมเองที่พอร่วมโครงการนี้ก็เรียนรู้เยอะมากนะครับว่าไม่ใช่เอาอะไรพิมพ์เข้าไปแล้วน้ำหนักหรือแม้กระทั่ง turbulence ต้อง run ด้วย simulation ซึ่ง simulation อย่างเดียวเนี่ยไม่พอต้องประกอบกับองค์ความรู้ของผู้เชี่ยวชาญที่คลุกคลีกับทั้งสัตว์น้ำแล้วก็ การเติบโตของปะการังในทั้งวิถีธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่เราเอาลงไปนะครับก็โชคดีว่าตัวซีเมนต์เองเนี่ยเขาเป็น natural base คือเป็นแคลเซียมอยู่แล้ว ก็ นวัตกรรมที่เรามีเนี่ยก็เราปกติเราส่งออกตัวซีเมนต์ที่สำหรับตัว ทรี ดี Printing เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับก็หาหลายๆมุมที่ว่าเอ๊ะทำไงถึงจะให้เอื้อประโยชน์กับตัว ประเทศเราได้นะครับเพราะว่าตัว volume เองเนี่ยคงไม่ได้มีผลอะไรทางธุรกิจมากมายแต่ว่าศักยภาพของหลายๆอันที่สามารถไปต่อยอดได้เนี่ย มีบางอันเนี่ยเราไปพิมพ์เป็นลักษณะของ รูปร่างอื่นที่ free form เลยนะฮะแล้วก็ unique มากๆใช้ทั้งที่ในวัดหรือในแม้กระทั่งทางอุทยาน ที่ปกติเราจะมีม้ามานั่งที่เป็นไม้แล้วก็ มันจะผุ แล้วก็จะต้องซ่อมทุกปี จริงๆหลายๆอันเนี่ยก็จะเกิดจากการที่เราสามารถเชื่อมโยงกับกลุ่มคนที่มีมุมมองเดียวกันนะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่อง ต้นทางของเราเนี่ยเดิมเนี่ยเราทำเรื่องฝาย ก็จะครบแสนฝายใน ปลายปีนี้นะฮะ อันนั้นฝายเป็นฝายลักษณะของฝายฝายฝายแมวนะครับอันนั้นเป็นการเก็บน้ำจากต้นน้ำ นะฮะไว้ในภูเขาแล้วเราก็ ไล่มาเรื่อยคือเป็นโครงการจากภูผาสู่มหานที เราเริ่มลงมาที่ทะเลนะครับจริงๆไล่มาตามลำ แม่น้ำลำธารแล้วก็ลงมาที่ทะเลปะการังเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีการปลูกหญ้าทะเล งั้นถ้าสังเกตเห็นว่าคือ ทุกภาคส่วนที่มาเกี่ยวข้องในแต่ละจิ๊กซอว์เนี่ยถ้าร่วมมือบนฐานของมุมมองที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์ในการทำธุรกิจแต่ว่าหวังผลประโยชน์ในการยั่งยืนแล้วก็คืน เวลให้กับชุมชนอยู่รอบๆเนี่ยจะเกิดความร่วมมือที่ที่ไปได้ต่อยอดได้ดีนะครับก่อนเข้ามาห้องนี้ก็คุยกับพี่หมอหนึ่งว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้พวกเรา ประชาชนส่วนใหญ่ที่ก็มีใจที่อยากจะมามีส่วนร่วมเนี่ย ในการอนุรักษ์นะฮะมีการบริจาคหรือแม้กระทั่งอยากเลือกปะการังแบบไหนที่ตัวเองชอบในพื้นที่ที่ทช.กำหนดแล้วว่าปะการังประเภทนี้เป็นปะการังถิ่น แล้วเราก็ปริ้นแล้วก็เอาตัวอ่อนมาปักเนี่ยอาจจะร่วมมือการทำเรื่องของ matching platform นะครับ แล้วก็ทางเราเองก็ไม่ได้หวังผลทางธุรกิจก็คือจะทำที่ตัวต้นทุนเลยก็จะ bear cost ให้ดูแล้วก็จะดูว่าเพียงแต่ว่าปัญหาจริงแค่เรื่องเดียวว่า ต้องมีมูลนิธิหรือองค์กรที่รับเงินน่ะเพราะเราเองเราไม่อยากจะจะจะรับเงินเพราะเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเราทำเพื่อทางธุรกิจนะฮะ ก็ได้รับข่าวดีอีกข่าวหนึ่งก่อนเข้าห้องก็คือว่าเห็นว่าพี่โมนิงได้รางวัลที่หนึ่ง ประกวดนางสาวไทย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ก็พี่พี่หนึ่งขยายความนิดหนึ่งฮะ
รุ่นฮอร์โมนหมด <laughs> ค่ะก็เป็นข่าวดีนะคะก็เราก็ได้ได้ส่งนวัตปะการังเนี่ยนะคะไปประกวดที่นวัตกรรมแห่งชาติของ เอ็น ไอ เอ นะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติแล้วก็มีข่าวดีว่า เราได้รางวัลที่หนึ่งในด้านการออกแบบชนะเลิศในปีนี้ค่ะซึ่งก็จะมีการรับรางวัลแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาให้เป็น จริงๆเป็นงานของคุณวรุษศรีสุวรรณด้วยนะคะซึ่งเป็นนักเรียนปริญญาเอกอยู่ที่จุฬานะคะเป็นเป็น thesis จบของเขาด้วยนะคะก็ก็เลยโชคดีว่าจะไปรับวันที่ห้าเนี่ยค่ะก็ที่จริงก็เป็นงานของทุกท่านก็จะขออนุญาตว่าเมื่อเรารับมาแล้วนะคะเป็นตัวแทนเนี่ยก็คงจะนำไปทูลเกล้าถวายพระองค์เจ้าหญิงสิริวัณวลีอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าโครงการ ของเราเนี่ยนะคะเป็นโครงการที่ทั้งสามหน่วยงานเนี่ยทำถวายพระองค์ท่านในโครงการอนุรักษ์ปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลภายใต้เป็นโครงการพระพระราชดำรินะคะก็คงต้องไปกราบทูลถวายก็ถือเป็นข่าวดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็สะท้อนว่าถ้า หลายๆภาคส่วนนะครับ หลายๆภาคส่วนมีการเข้ามา contribute และร่วมมือกันอย่างจริงจังเนี่ย จะส่งผลในในเรื่องดีๆที่สะท้อนออกมาเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มแล้วก็หวังเหลือเกินว่า ผู้ฟังวันนี้นะฮะก็จะไปกระจายต่อแล้วก็ถ้ามีอะไรแนะนำทาง พวกเรานะฮะก็ยินดีที่จะเข้ามาปรับนะฮะเพื่อให้ สิ่งเหล่านี้มันเดินต่อหน้าหน้าไปได้ได้ดีนะครับ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณชนะภูมีนะครับ Vice President Cement and Construction Solution Business จาก เอส ซี จี นะครับก็ทั้งนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า เอส ซี จี นะครับมุ่งสร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องภายใต้แนวคิดนะครับ Passion for Better Green Society นะครับอันเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมเนาะแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับควบคู่ไปกับการร่วมมือกับทางองค์กรพันธมิตรนะครับเพื่อให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมอย่างที่ได้เห็นในวันนี้นะครับตามแนวทางของ Circular Economy ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับการที่เราได้นำเทคโนโลยีนะครับเข้ามาประยุกต์ใช้ก็จะเห็นว่าสามารถที่จะช่วยเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ อนุรักษ์นะครับทรัพยากรทางธรรมชาติและก็ทางทะเลนะครับโดยใช้ตัวเทคโนโลยี ทรี ดี Cement Printing นะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งวิถีทางนะครับที่จะทำให้เป็นการดำเนินธุรกิจนะครับโดยรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับแล้วก็สำหรับการเสวนาในวันนี้นะครับก็ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ลงแล้วนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับกระผมก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทั้งองค์กรพันธมิตรนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมาณที่นี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ